ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะผมแล้วเนี้ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรีง่ายๆแค่1นาทีนะผมซึ่งของวันนี้เนี่ยที่ผมพามาหากันเนี่ยจริงๆมันมีด้วยกันทั้งหมด2ชิ้นนั้นเพื่อนแต่ชิ้นหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะได้รับไปแล้วนะครับผมแล้วก็ส่วนที่ผมพามาตามหานะครับก็คือเต่าลอสซี่ VR 46 ตัวนี้นั่นเองนะเพื่อนของ2ชิ้นนี้นะครับจริงๆเนี่ยมันมานานแล้วนั้นเพื่อนแต่อันนี้เนี่ยผมไปดูมามันก็ทำไม่ยากนะเพื่อนวันนี้ผมก็เลยจะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะผมว่าใครที่ยังไม่ได้เนี่ยก็สามารถทำตามได้เลยนะผมอ่ะส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นคือ map Moto Island นะครับเพื่อนๆซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest ของเราวันนี้นะผมบอกเลยว่ามันง่ายจริงๆนะเพื่อนใครที่แบบเคยมาทำแล้วหรือว่ายังไม่เคยเข้ามาทำเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้ามาทำตามได้เลยนะผมอ่ะขั้นตอนแรกนะผมเพื่อนๆวันไหนที่เข้ามาใหม่นะอันนี้นะครับผมเขาจะให้เราเดินมาจุดตรงนี้นะเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้เราเลือกมอเตอร์ไซค์1คันนะผมจากนั้นนะผมให้เพื่อนทำการขี่มอเตอร์ไซค์นั้นเพื่อนอ่ะนี่ก็กด spawn รถมาได้เลยนะผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์อย่างนี้นะเพื่อนเพื่อนๆคงสงสัยใช่ไหมว่าแบบมอเตอร์ไซค์นี้ทำอะไรได้นะเพื่อนมอเตอร์ไซค์นี้ครับเราต้องใช้ในการทำ quest นั่นเองนะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขับไปตรงจุดให้มันหายเป็นเครื่องหมายนำทางอย่างนี้ก่อนนั้นเพื่อนเพื่อนๆไหนที่เข้ามาใหม่เนี่ยผมก็แนะนำให้ปรับภาพต่ำนั้นเพื่อนผมไม่รู้ว่าภาพมันกินสเปคหรือว่าอะไรนะเพราะผมกระตุกจัดเลยผมตอนนี้นะนี่ขนาดผมปรับภาพต่ำนั้นเพื่อนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมเพื่อนๆไหนที่เข้ามาคุยตรงนี้แล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับแบต1อันนะเพื่อนซึ่งแบตอันนั้นเนี่ยก็คือหมวกกันน็อกของลอสซี่นั่นเองนั้นเพื่อนส่วนวิธีการรับเต่านั้นเพื่อนรับเต่านะครับให้เพื่อนทำการกด map ทางด้านขวามือตรงนี้นะผมจากนั้นเนี่ยกดขึ้นมาดูนะครับเพื่อนอันนี้ครับเขาจะให้เราเดินทางไปจุดนี้ก่อนนะเพื่อนถึง quest เราจะขึ้นนะอ่ะก็ให้เราขับรถไปได้เลยนะผมจุดนี้นะเพื่อนอ่ะขับไป พอมาถึงตรงนี้นะเพื่อนเพื่อนเห็นไหมมันจะมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยอย่างนี้นะเพื่อนก็ให้เพื่อนทำการขี่เหินขึ้นไปนะผมขี่เหินไปนะครับ นี่บินอย่างนี้ไปได้เลยตรงๆนะผม ปั๊บแค่นั้นเองนะเพื่อน quest เนี่ยของเพื่อนๆก็จะขึ้นมาแล้วนะผมที่เหลือนะเห็นไหมเนี่ยครับก็ให้เพื่อนทำการกระโดดให้หมดนะเพื่อนที่มันเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยนะเพื่อนแค่นี้เอง quest เพื่อนๆก็จะผ่านเลยนะผมและเดี๋ยวนี้เนี่ยผมจะทำการกอภาพไปไวๆนะผมตอนที่ผมกระโดดแบบจนครบเลยแล้วกันนะผมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมาดูนะวันสุดท้ายเนี่ยเราจะได้ของเป็นอะไรนะครับผม เอาแล้วผมตอนนี้นะผมก็ได้ทำการเก็บมาทั้งหมดทั่ว map นั้นเพื่อนก็เท่ากับว่าตอนนี้ผมจะเหลือแค่3อันนี้ใช่ไหมผมบอกเลย3อันนี้โคตรชิลนะเพื่อนอะเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่เนี่ยตรงนี้นะครับให้เพื่อนทำการเลี้ยวขวามานะผมจะเป็น3อันสุดท้ายนะแล้วตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องเร่งแรงนะผมใครที่แบบเครื่องไม่แรงนะไม่ต้องเร่งแรงนะเพื่อนเพราะมันแหลกนะครับผมมันค่อยเลี้ยวยากด้วยนะผมเกมนี้นะอ่ะเพื่อนขับไปครับผม3อันสุดท้ายของเรา เลี้ยวไปแล้วก็แยกนี้เพื่อนเลี้ยวซ้ายนะผมโอเคแล้วก็ตรงมาครับผม ปั๊บพอถึงตรงนี้ใช่ไหมเพื่อนตรงนี้นะเพื่อนๆจำไว้ดีนะเพื่อนๆไม่อยากวนอีกรอบนึงนะผมเพื่อนวนมานี่หนึ่งทีนะผมแล้วก็จากนั้นนะเพื่อนๆทำการเหินไปได้เลยนะเพื่อนเหินแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนะเพื่อนอ่ะนี่นะครับเหินเลี้ยวซ้ายนะผมถ้าไม่งั้นเนี่ยเพื่อนๆจะลงไปข้างล่างนะผมเพื่อนๆต้องวิ่งขึ้นมาใหม่นะผมอ่ะแล้วสุดท้ายนะผมอันสุดท้ายของเราจะได้ตรงนี้นะเพื่อน ปึ๊บ รถติดนะครับผม บินไปได้แล้วผมฟู เรียบร้อยผมจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับแบตทางด้านขวามือมานะผมเห็นไหมตรงนี้ผมอ่ะก็เท่ากับว่า quest ของเราเนี่ยเสร็จแล้วนะครับแค่นี้เลยเนี่ยผมอัดคลิปมาประมาณกี่นาทีเองนะให้เพื่อนดูนะผมเนี่ยผมอัดคลิปมาประมาณแค่14นาทีนะครับผมก็ได้ของชิ้นนี้ไปเลยนะเพื่อนจากนั้นนะผมให้เพื่อนทำการกดออกไปดูได้เลยนะผมว่าของเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมบอกเลยว่าของชิ้นนี้ครับมันสวยนะเพื่อนอ่ะเนี่ยครับผมพาไปดูในส่วนของหัวก่อนละกันนะหัวเราจะได้หมวกอันนี้มานะผมหมวกลอสซี่เป็นไง ก็สวยนะเพื่อนใครที่แบบเป็นสายเก็บของฟรีเนี่ยยังไงก็อย่าลืมมาทำกันนะผมอีกอย่างหนึ่งนะผมจะเป็นส่วนหลังนั่นเองนะเพื่อนซึ่งส่วนหลังเนี่ยก็คือน้องเต่าตัวนี้เลยเป็นไง น้องเต่านะผมโคตรน่ารักนะเพื่อนใครที่ยังไม่อยากได้เนี่ยก่อนเขาออกยังไงอย่าลืมรีบเข้ามาทำกันนะผมสำหรับ EP นี้ก็เป็นเพียง EP สั้นๆนะเพื่อนซึ่งเพื่อนคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้า